นี่ ได้ของโปรดมาแล้ว ของโปรดของจินนี่ ขอ ขอก่อน ขอ ขอมือ ข้างนี้ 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 ไม่เอา ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้อีก สั่นก่อน เอ้ย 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 ของชอบเลยนะเนี่ย ไม่เห็นนานแล้วเบบี้แครอท อุ้ย happy มากเธอ อร่อยไหม อู้ รอคิว แป๊บหนึ่ง ให้แม่กินก่อน